การปฏิบัติพิณเบื้องต้น 1. ผู้ดีดสามารถนั่งหรือยืนก็ได้ ถ้านั่งควรวางเต้าพิณหรือตัวพิณไว้บนขาขวา ถ้าถนัดซ้ายก็วางไว้ด้านซ้าย 2. งอข้อศอกขวาเล็กน้อย แขนขวาวางบนขอบเต้าพิณ มือขวาที่ใช้ดีดจับปิ๊กด้วยนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ บางคนถนัดใช้นิ้วกลางแทนนิ้วชี้ก็ได้ 3. ฝึกใช้ข้อมือเคลื่อนไหวจับปิ๊กดีดสายเปล่า สายที่ 1 สายที่ 2 สายที่ 3 ดีดสลับกันไปมาจากช้าไปหาเร็วจนเกิดความคล่องตัว ต่อไป 4 มือซ้ายทำหน้าที่เคลื่อนย้ายไปตามตำแหน่งบนคอพิณ โดยให้หัวแม่มือวางบนคอพิณ และนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย กดปลายนิ้วบนสายพิณ การกดสายควรกดเบาๆ เหนือขั้นเสียงเล็กน้อยเพื่อเสียงจะไม่เพี้ยน 5. การดีดสายให้เสียงรัว คือการดีดขึ้นลงสลับกันไปมาโดยใช้อัตราจังหวะที่เร็ว เคาะหนึ่งจังหวะ ดีดสลับขึ้นลงได้ประมาณ 8 ครั้ง หรือเรียกว่าการดีดกลอ ฝึกแบบนี้จนชำนาญ 6. ตำแหน่งที่ดีดสาย ควรดีดบริเวณรูเสียงเพื่อให้เสียงดังกังวาน 7. การจับปิ๊ก ใช้นิ้วหัวแม่มือ กับนิ้วชี้จับ บางคนถนัดใช้นิ้วกลางแทนนิ้วชี้ ไม่ควรจับแน่นหรือเบาจนเกินไป เพื่อให้ปิ๊กไม่หลุดในขณะดีด